นานั้นนะนะโทรมาไม่บอกชื่อด้วย นมัสการหลวงพี่เยือนโอ้ ก็เรียกหลวงตา โอ้ยเป็นกรรม พูดถึงสิบคำรู้รู้ เออท่านให้ไปเติมจิต ท่านบอกจิตท่านอยู่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมี โทรให้เติมนะขนาดเด็กลูกนี้ไม่มี ไม่มีปัญญาโทรให้เติมหรอกนี่หมายความไม่เคยภาวนา ไม่มีสมาธิ ต้องมีสมาธิต้องโทรบอกหลวงตาเยอะ เติมให้ ใช่ไหมเออถ้าไม่มีสมาธิมันเติมยากไหม ไปเติมโอ้เติมจิต ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ โอ้กูจะเติมแบบไหนวะ โอ้คิดหนัก โทร โทร มารับตอนหนึ่งทุ่มกลับตีสอง ไปเติมจิต เชื่อไหมตมาเติมได้จริงๆโยม โอ้โห ไม่นึกถ้าเติมไม่ได้โยมเอ้ย ไม่รู้จะไปทางไหนเลย เออนี่โอ้โห บุญช่วยฮะบุญช่วยฮะ เติมได้เลยปั๊วเลยนะ จิตท่านเป็นตั้งแต่ว่าตั้งแต่ตมาเติมอ่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ จากขันเลยนะ วันนั้นวังไม่มีแล้ว นะคนทั้งหมดไม่มีแล้ว เหลือแต่จิตล้วนๆเออร่างกายหาย นี่ขนาดเติมนะ เติมตรงจนร่างกายหายเนี่ยหายากนะหนู หายากนะ ท่านหลุดจากขันเลยนะ ท่านหลุดจากขันห้าในหลวงฮะ หลุดไปสู่ความว่างเลยฮะ หลุดดื้อๆเลยหลุดไม่แบบไม่รู้เนี่ยหลุดเลยฮะหลุดปั๊บมันร่างกายก็ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหม โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายมันก็เหมือนหลุดไป จิตก็อยู่ส่วนจิต นี่มันเป็นอย่างนี้เด้
ทั้งนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงรับสั่งว่าพระองค์ทรงนั่งสมาธิทุกวันและเมื่อพระแสดงธรรมะพระองค์ก็น้อมใจพิจารณาธรรมไม่เผลอเลยและรับรู้ภายในวงจิตตลอดเวลาพระองค์ทรงนั่งสมาธิทุกวันหากไม่นั่งเหมือนขาดอะไรไป นอกจากนี้พระองค์ทรงสวดมนต์จำนวนสามสิบแปดบทเต็มใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วทรงอาราธนาให้อาตมาภาพนำปฏิบัติกรรมฐานต่ออีกด้วยทรงนั่งภาวนาคราวละหนึ่งชั่วโมงบางครั้งถึงสองชั่วโมงเป็นเรื่องปกติหากพระองค์มีพระราชกรณียกิจจะทรงนั่งเจริญภาวนานานกว่าปกติเพื่อชดเชยส่วนที่ขาดไป นอกจากนี้พระวชิรญาณโกศลทรงถวายพระพรว่าวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้คือต้องทำให้ธรรมะเบิกบานในใจเมื่อก่อนเป็นสงครามกู้ชาติกู้แผ่นดินแบบเสียเลือดเสียเนื้อตอนนี้เป็นสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมะกู้ธรรมะกลับคืนมาได้ทุกอย่างก็ร่มเย็นเป็นสุขทรงรอดมีทางเดียวคือการเดินทางไปตามทรงธรรมและในหลวงรับสั่งว่าก็สุดแต่ท่านอาจารย์ครับแต่สำหรับผมไม่เป็นไรผมไม่อยากเป็นพระเอกผมชอบทำงานอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเขาอย่างเงียบๆดีกว่า พระเทพวชิรญาณโสภณวินามเดิมเยื้อนหฤทัยถาวรฉายาขันติพโลเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และเจ้าวาดวัดเขาศาลาตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์พระวิปัสสนาจารย์ให้กรรมฐานแก่ศิษยานุศิษย์สมาธิน้ำเย็นเป็นอุบายในการฝึกปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานหลวงพ่อเยื้อนขันติพโลเจ้าวาดวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรลูกศิษย์หลวงปู่ดูลอตุโลและหลวงตามหาบัวเป็นพระเทพวชิรญาณโสภณ
ไม่พลาด